อ้าวถ่ายวิดีโอได้ป่ะ แต่ว่าโอ้วันนี้ มาเด้อสวย วันนี้ได้ค่าแรงเท่าไหร่แล้ว
สามล้าน
ก็สำหรับเลยร้อยเดียว
สามสามล้านกีบสามล้านกีบ
ร้อยเดียว โอ้ชุดชุดใส่วะคืองานเลยวะ
ซื้อมากตัวเนาะ
หืม
เอกมากตัวเนาะ ไข่ไก่ สิเห็น
ชุดงามอยู่ บอกถ่ายรูปไปก็ว่างามเหมือนแกขี่ดังโซ่ก็คือคือ เกาหัวโซ่เบิ้ง เกาเกาคัก เออ เอฟซีเสด็จเบิ้งเออ เออ วันนี้มาหาเรากินเหล้า พี่กล้องตัวนี้มันซูมไม่ได้เว้ย โอ้มันซูมเข้าได้ซูมออกไม่ได้ เพิ่มเพิ่มแสงก็ได้ นี่ที่เด็ดเลยนี่ที่เด็ด คือจุดขาย
เอาไหม
วันนี้ร้าน คนเยอะมาก คุยกันไม่รู้เรื่องอะไรไมค์ก็ยังซื้อแล้วแต่ยังไม่มา ไมค์ก็ซื้อแล้ว ตอนนี้ไอ้ไม้กันสั่นก็ซื้อแล้วแต่ว่ายังไม่มาไมค์จะมาวันที่สิบสี่ ตอนนี้ก็ถ่ายแบบว่าธรรมดาไปก่อน ตอนนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนตอนนี้เอาให้ถึงหนึ่งหมื่นวิวนะครับถ้าเมื่อไหร่ถึงหนึ่งหมื่นวิวจะได้จับแจกชีวะ คือไม่ใช่ จับแจกมอเตอร์ไซค์ มีหันหนึ่งไว้หันปืน ว่าจะครบแสน ครบแสนสับคลิปแจกปืนแล้วเป็นปืนไรเฟิล ปืนไรเฟิลมันก็ไม่แพงมากประมาณ ไม่แพงอ่ะ สองหมื่น ค่าก็เหมือนกันถ้าถึงหนึ่งแสน sub subscribe แจกเลย โคโยตี้สิบคน ครับ เด็กน้องเสิร์ฟคนที่หนึ่ง ดูดิว่าจะเอาพี่เมาได้ไหม ขอบคุณครับ โอ้
มันนี่ มีกาแฟขายอยู่ เอา กาแฟ กาแฟดำ เอาหอนเด้อ อเมริกาโน่ โน่ร้อนร้อนเย็น
ยิ้มให้กล้องหน่อย
อย่าตัดสินคนที่ เขายังไม่ได้พูดอะไร
โอ้ย
อย่ามาใส่ลาย
ใส่ไรตรงไหน
ว่าเห็นไม่ยิ่ง ว่า คอยเป็นคนมีเหตุผลไง
แก แกแกต้องเอ่อ acting ใหม่ทำหน้าทำตาให้มันน้อยกว่านี้หน่อย ออกออกมากเลย
คอยเป็นยังสี่ละ อันนี้ไม่รู้นะ
คือต้องนิ่งนิ่งนิ่งต้องนิ่งแบบว่าเออจะบอกก็
อันนี้คือเวลาโมโหไงเข้าใจปะ
ฮะ
เวลาโมโหก็จะเป็นจังซี่
โอ้ยอย่าเห็นโมโหบ่ต้องโมโหในไทยแทบคลิปธรรมดา
บ่แม่น
บ่ต้องแค่แขว
มันขั้นแขวโตโตมาใส่หลายเฮา สาเหตุหลังแอบ
เออเนี่ยก็โอเค
หืม
เนี่ยก็ไทยแล้วไทยแล้ว
ตายที่หลัง
ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ร้านอยู่หาดเสือใหญ่
อยู่อำเภอวารินชำราบ
เอออยู่วารินชำราบ
อยู
ทางเลี่ยง่เมืองเลี่ยงเมืองทางไปศรีสะเกษ
เออ
อยู่ตรงข้ามกับ เอส ที
ใช่ใช่ ไหนอ่าวันนี้เราสั่งอะไรกิน
กินโซดา
แต้ว ค่อยค่อยก็ใส่เสียงแต้ว
กินโซดาเพียว โซดาเพียวกับ
ทำไมทำไมยังไม่สั่งข้าวกินเราวันเนี้ย
ยังไม่หิวลดความอ้วนอยู่ค่ะ
เมื่อกี้เพิ่งออกมาจากร้าน
ร้านลาบ
ร้านอาหารโอเคเพิ่งอิ่มมา
ร้านลาบ ลาบธงเขียว
เพิ่งอิ่มมาแต่ว่ามันร้อนก็เลยมาหลบอากาศร้อนกินเบียร์นิดนึง
พาลูกพี่มากินเบียร์
ถ้าเพื่อนๆทุกคนอ่ะเวลาร้อนๆนะอุบลอ่ะเที่ยงเที่ยงอะไรเงี้ย แวะมาได้ร้านเสือใหญ่ แอร์เย็น เออ
สาวสวย มีน้องๆบริการเยอะ
โอ้ยก้มก็เห็นนมเห็นนม
นมไม่มี
เออ
นมน้อยนมเน่าแล้ว มาแล้วกาแฟ
กาแฟใคร
กาแฟค่ะ
แต่กินกาแฟในห้องแอร์
ใช่กาแฟบ่ายเนี่ย อืม เอาเอา
โอ้ย ไทยบางไทยไทย อายุเท่าไหร่ ถ้าน้องยี่สิบแปดพี่ห้าสิบพี่ไม่แก่กว่าเหรอ โอ้ยอ่ารับทิปไป ครับแล้วมาชมใหม่เด้อ
น้องสัดส่วนเท่าไหร่น้อง <laughs> โอเค
เยี่ยมเยี่ยม อันนี้อยู่ร้านไหนเนี่ย ชื่อร้านอะไรวะ เส้นใหญ่กาแฟ
บายจ้าจ๋า
อืม เซ่บใหญ่นี่คือชื่อเจ้าของร้าน เจ้าเจ้าจ๋าคือ อ๋อเมีย เจจ้า thank you ถอดถอดถอดโชว์ห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเค thank you นี่ไม่เห็นเหรอ thank you เอาเบียร์กลับคนหนึ่งได้ไหม ได้ใช่ไหม เออมันต้องอย่างนี้ โปรเขาจะมีอ่าสามขวด ร้อยกว่าบาท แต่ว่าเราก็กินไม่หมดเนาะ เราก็เลยเอากลับ เขาให้ทางร้านให้ ขอบขอบคุณทางร้านมากนะครับผม เยี่ยมมากร้านเสือใหญ่ โอ้แซ่บใหญ่เสือใหญ่นี่อยู่กรุงเทพอยู่รัชดาเอาแล้วนี่อยู่บนอันนี้ร้านแซ่บใหญ่ ครับอยู่วรินทร์อุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์สามสี่ศูนย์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  thank you โอเค เสมอ เยี่ยมมาก บาย